หมูที่เลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นส่วนของหัวไหล่หมู หมูส่วนนี้ทำหมูแดดเดียวออกมาแล้วก็จะได้หลายรูปแบบนะครับ อย่างชิ้นนี้ก็จะเป็นเนื้อล้วนๆนะครับ อย่างชิ้นนี้ก็จะเป็นเนื้อติดมันแบบนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ อย่างชิ้นนี้ก็จะเป็นมันเป็นเอ็นแทรกอยู่ในตัวเนื้อ แบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบ เราก็นำหมูมาตัดแต่งให้เป็นแผ่นความหนาพอประมาณ แล้วก็มาหั่นให้เป็นเส้น ท่านผู้ชมเลือกใช้หมูได้ตามชอบ ถ้าใช้เป็นสะโพก ใช้สันนอกก็จะมีเป็นเนื้อล้วนๆนะครับ ส่วนที่จะหมักหมูก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวใช้ได้แทนกันเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสเป็นซอสฝาเขียว ผงปรุงรส แล้วก็จะเป็นเกลือ เกลือป่นเกลือแกงก็ได้ แล้วก็จะเป็นลูกผักชีปั่นให้ละเอียดนะครับ แล้วก็จะเป็นพริกไทยป่น สุดท้ายก็จะเป็นน้ำเปล่า แล้วก็ละลายรสชาติให้เข้ากันให้ดี ละลายน้ำตาลดีๆนะครับ น้ำตาลค่อนข้างจะละลายยาก ได้แล้วก็นำมาหมักหมูได้เลย คลุกเคล้าหมูนะครับ ค่อยๆคลุกเคล้าไปประมาณสิบนาที ไม่ต้องขยำนะครับ ค่อยๆคลุกเคล้าไปเบาๆแบบนี้นะครับ สูตรนี้จะได้ความหอมจากลูกผักชีแล้วก็พริกไทย แล้วก็เนื้อหมูก็จะไม่แห้งไม่แข็งกระด้างนะครับ จะมีความนุ่ม พอคลุกเคล้ามาประมาณสิบนาที น้ำก็จะแห้งแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เราก็ปิดฟิล์มเก็บเข้าตู้เย็นประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงก็ได้นะครับ พอหมักได้เวลาเราก็จะนำไปตากแดด ตอนตากแดดนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ว่าแดดจัดมากจัดน้อยนะครับ หรือจะใช้เป็นวิธีในการอบเอาก็ได้ หากเจอปัญหาฝนตกไม่มีแดดนะฮะ ส่วนเชฟชาติก็จะใช้เป็นวิธีตากแดดนะครับ นี่นะฮะ หมูหนึ่งกิโลทำเสร็จเรียบร้อยก็ได้ประมาณนี้ หน้าตาสีสันถือว่าสวยงามเลยครับ เวลาทอดก็ใช้น้ำมันอุณหภูมิร้อนปานกลางในการทอด อย่าใช้น้ำมันอุณหภูมิต่ำจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวหมูจะเหนียว แล้วก็คอยคนน้ำมันไปเรื่อยแบบนี้นะครับ พอทอดหมูเริ่มจะได้เราก็เร่งไฟแรงนิดนึง ให้ได้แบบนี้นะครับ พอได้แล้วก็สามารถทอดเป็นใบมะกรูด รวมถึงพริกขี้หนูสดทอดลงไปด้วยได้นะฮะ จะทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าจะทานเล่นทานเป็นกับแกล้ม รับรองเลยว่าอร่อยมากๆ ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดู อี พี นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ